จะแกงฟักทองเนาะ แกงฟักทองเนาะ แล้วก็มีเห็ด มีเห็ดหูหนู เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู ชะอมเนาะ แล้วก็ใส่หน่อไม้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นะคะ ดีค่ะ มาเด้อ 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 ยายวันจะแกงเห็ดใส่หน่อไม้ มีน้ำพริก มีฟักทอง ยอดมันเนาะ นี่น้ำเดือดละ เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวยายจะเอาหน่อไม้ใส่ก่อน ต้มหน่อไม้ก่อน ต้มให้ไม้มันหวานๆ ก่อน เด้อ มาเด้อ มาเด้อ มา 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 มา
อย่ามากินกล้วย ว่าเนี่ยนะนกนี่
เออ หาเชียงรายแล้ว ฮะ บ่ รถทัวร์เขาสั่งหยุดแล้ว แต่ว่าพี่มาก่อนเขาหยุด
มาเด้อ มาเด้อ มา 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 มา
เออ บางที่เมื่อก็สิยากคือกัน เพราะว่าเดินทางข้ามจังหวัดแม่นบ่
ต้มให้มันหวานๆ
ยากคือกัน เพราะว่าชลบุรีก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
อันนี้ก็ใส่เห็ด เห็ดหูหนูไป
มันต้องมีใบขออนุญาต
ก็ใส่ใบอันนี้ แล้วก็มีฟักทองนิดนึง นี่ก็ยอด
โอ้ย ประเทศเธอน่ะ
อันนี้คือน้ำพริกนะ เดี๋ยวก็ใส่ปลาร้าไปนะ เดี๋ยวมาดูเด้อ มาดูว่าวิธีทำ
ดีแล้วที่ไป
ต้มหน่อไม้ก่อน ต้มหน่อไม้ให้มันหวานๆ ถ้ามันหวานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่
เออ
สวัสดีค่ะ ต้มน้ำเดือดๆ เนาะ ต้มน้ำเดือดๆ เดือดๆ ให้หน่อไม้มันหวานๆ ก่อน ควัน
ถามว่าได้แล้วได้
เนาะ
งานอยู่บ่ ก่อสร้าง อันนี้เขากักบริเวณนี้บ่ได้
แล้วก็ใส่เห็ด
แล้วก็เห็น 3 ถึง 5 วันมันไม่ได้ตรงนี้ มันหักเหนื่อยเลย
ก็ไปหาผู้ขัง
โอ้ย 30 ค่ำเฉยเลย
ใส่เห็ดลงไป แกงรวม แกงรวม อร่อย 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 ให้มันเดือดปุ๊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 ด เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วก็คนเนาะ น่าอยาก น่าอยาก
โอ้ นั่นน่ะ 2 โมงแล้ว มาต้องไปเช็ดหน้าบ้านไปสูง
นี่ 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 อร่อย อร่อย อร่อยเนาะ อร่อย อร่อย
ไม่ ไม่ ขอตักน้ำหมอเกลือไว้
ไม่เจอ เอาปิดฝาก่อน ปุ๊ด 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 ควันสโล อยู่บ้านสวน อยู่บ้านสวน อยู่บ้านสวนก็เก็บหน่อไม้ข้างบ้าน เก็บหน่อไม้มาก็ซื้อเห็ดหูหนูมา แล้วก็ฟักทอง ยอดฟักทอง ยอดฟักทอง ยอดฟักทองใส่ อันนี้เม็ดเล็กๆ เล็กๆ เล็ก รอให้หน่อไม้มันหวานก่อน หน่อไม้ยังไม่หวาน ต้มหน่อไม้ มาเด้อ มาเนี่ย กำลังเดือดปุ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 ดเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ฟักทองละ ใส่ละ ใส่ฟักทองก่อน ใส่ฟักทองลงไป มา เสร็จแล้ว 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 มาเด้อ มากินด้วยกัน FC มากิน มากิน แกงหน่อใส่เห็ด ใส่เห็ดหูหนู ใส่ยอดฟักทองเนาะ มา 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 มาลองชิมดู มาเด้อ มากินข้าว แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง มา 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 มากินข้าวเด้อ นี่ข้าวเหนียว กินข้าว กินข้าว ปั้น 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 ปั้นแล้วก็จิ้ม นี่ยอดฟักทอง กินข้าวเที่ยง มาแกงอยู่บ้านสวน อร่อย อร่อย มากินข้าว มากินข้าว แกงเห็ด เห็ดซื้อมาจากตลาด หน่อไม้เอาข้างบ้าน ยอดฟักทอง มาทุกคนกินข้าวเด้อ อร่อย อร่อย แกงหน่อไม้ หน่อไม้ งั้นก็แค่นี้ก่อนเนาะ FC เนาะ ขอบคุณนะคะที่ดูไลฟ์ ดูไลฟ์ยายวันตอนเช้าเนาะ นี่ยายวันก็มาอัดคลิป อัดคลิปแกงหน่อไม้ใส่เห็ด กินตอนเที่ยงนี่แหละ ยังไงก็กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายวันด้วยนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ